สวัสดีครับเพื่อนๆนี้เรามาแป๊บเดียวนะฮะตอนนี้เรามาดูนะฮะนี่คนที่ใส่เสื้อสีเขียวนี่ไม่ใช่ตำรวจนะครับ <coughs> เขาคือเอกชนครับนะ ตำรวจเนี่ยเป็นคนจ้างให้เอกชนนะฮะมาคอยดูแลถ้าใครจอดรถเกิน5นาทีจะโดนปรับนะพวกนี้ นะฮะโดนปรับไม่พอนะคือโดนทันทีเลยนะฮะโดนปรับก็ประมาณ 20,000 กว่าเยนนะฮะ 20,000 เยนก็ถือว่าแพงเลยฮะ ถามว่าจะโดนต่อยโดนเตะไหมแน่นอนอาจจะมีนะแต่ว่าเขาถ้าขยันก็จะได้รายได้เยอะถ้าขยันก็จะได้มี นะมีการช่วยให้ลดน้อยลงจากนะฮะ น้อยลงจาก การจราจรนะปัจจุบันเป็นอย่างนี้ฮะในชินจูกุนะมีรถจอดกันเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งการจอดแบบนี้นะฮะจะทำให้ นะฮะอันตรายต่อผู้คนเขาบอกว่านะการจอดแบบนี้ถ้าคนขับรถพลาดแล้วเนี่ยจะทำให้นะฮะ ทำพลาดเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้คนตายได้เขาเลย เน้นอย่างนี้ครับวิธีการลด จราจรไม่ให้มีรถมาจอดแบบนี้ก็คือการนะฮะเดี๋ยวผมนะฮะให้เพื่อนๆได้เห็นกันให้แป๊บเดียวนะฮะให้เห็นนี่ครับคืออะไรครับ เอกชนนะครับตัวนี้เอกชนนะไม่ใช่ตำรวจนะฮะถ้าขยันมากขึ้นเขาจะเอาป้ายนี่มาแปะแบบนี้นะฮะดูให้ดีนะครับมันมีการแปะกันแปะที่หน้ารถนะฮะเพื่อนผมเข้ามาดูใกล้ๆกัน นะฮะ มาดูกันนี่เขาแปะกันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ นะฮะผมจะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเขาทำกันอย่างนี้กันนะครับทำกันอย่างนี้กันนะฮะเป็นการ นะฮะ ตำรวจมีน้อยก็จริงแต่รัฐบาลจ้าง <coughs> เอกชนให้มาดูแลนะฮะก็จะทำให้คนขับรถนะฮะน้อยลงเรื่อยๆนะฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ามีรถเยอะๆรถติดนะจะทำลายหนึ่งก็คือนะหนึ่งก็คือเกิดอะไรครับเกิด การรถติดก็ทำให้มีรายได้น้อยลงนะฮะ นะแป๊บเดียวหายไปแล้วเห็นไหมฮะแป๊บเดียวหายไปแล้วนะฮะเร็วมากใช้เวลา5นาทีใครจอดรถผิดกฎหมายเนี่ยโดนทันทีนะครับถามว่าประเทศไทยใช้ได้ไหมก็อาจจะเป็นไม่ได้และอาจจะเป็นไม่ได้ก็ลองคิดดูฮะว่าปรับใช้ดูยังไงนะ <coughs> รัฐบาลได้เงินครับหนึ่งรัฐบาลได้เงินสองรัฐบาลนะฮะ ปราบนะฮะการจอดรถมั่วๆกันได้นะฮะเห็นประเทศไทยมีการจอดแบบเนี้ย จอดแบบ ผิดกฎหมายจอดหน้าบ้านคนก็ใช้วิธีแบบนี้ฮะรัฐบาลได้เงินสองนะฮะช่วยดูแลความปลอดภัยของทางรถยนต์ได้ด้วยนะฮะเจ๋งเลยครับผมมีเวลาแป๊บเดียวนะเพื่อนๆฝากแชร์ด้วยนะครับจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงครับเพื่อนๆทุกคนเราเป็นกระบอกเสียงกันฮะ <coughs> เมื่อเรารู้ข้อมูลจากต่างประเทศมาปรับใช้ในประเทศไทยกันครับโอเคผมต้องไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ